มารถทำใจหยุดใจนิ่งก็ได้ง่าย เข้าถึงพระธรรมกายในตัวก็ได้ง่าย แตกฉานวิชาธรรมกายวิชาปราบมารได้โดยง่ายไปทุกภพทุกชาติ นั้นไม่ว่าจะประกอบประกอบธุรกิจการงานใดอันเป็นสัมมาอาชีวะ ก็ให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์จงทุกประการ ให้มหาสมบัติจักรพรรดิตักใช้เท่าไหร่ไม่รู้จักพร่อง ก็จงบังเกิดโดยง่าย เอาไว้ใช้สร้างบุญบารมีให้เต็มที่เต็มอิ่มเต็มใจเต็มมือตลอดไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ